เอา ก็นั่งไปนั่งเลย บ่มีฟืนบ่มีทานบ่ อ้อยบ่เนี่ย
ฟักมันตัวใดล่ะ
ไก่ขี้ใส่
อุ่น
ให้เวลาขี้ใส่ดีกว่า
เอามันไปใส่ละ
เขาเมือแล้วโวยวายแล้ว โวยวายอยากนอน
เอาเข้าไปทางในบ่
แม่น อยู่นี่ไม่ได้แล้วโวยวาย ใครก็เอาไม่อยู่ค่ะ
เอามันนั่งกับบ่เท่าบ่
บ่ นอนก็บ่เซา
มันองลงจน
พ่อเอาก็บ่เซา งัดเข้าไปในบ่อน บ่ฮอดยามมื้อแลงไห้อยู่แล้ว
ก้อยมันจะกินบ่
ก้อยเห็ด เห็ด เห็ดหยังล่ะ เห็ดนางฟ้า ล่ะเว้าถูกบ่ หรือเห็ดนางรม
ฝากใส่นางร่มก็ได้
เห็ดนางรม
นางฟ้ามันขาว
เอ๊ะนี่เห็นนางฟ้า
นางร่มมันแหละ
นางรมว่าซั้น
ดอกขี้ไหล
อันนี้ยายซ่าตำแจ่ว แต่ว่าจะขอกระเทียมจักหน่อย ใส่กบครับ กบข้าวคั่วเรียบร้อย ปิ้งเหลืองๆหอมๆเลย ยังไงนอกแกงน้ำแม่นเก่าน่ะบ่ บ่ได้ใส่หยังหลายครับ เกลือกับกระเทียมกับชูรสจักหน่อย แค่นี้เอาได้ ย่างเลยครับบัด ตำเจียวยังเนี่ย
เจียวปลาแดก
เจียวปลาแดก เจียวปลาแดกยังก็มีกระเทียม
ใส่ได้คือเรา
<laughs>
มะนาวก็บ่มี
หนึ่งเห็ด หนึ่งเห็ดกับแกงหน่อไม้อันเดิมครับทอดไข่เต็มเสาเด่นเนาะ
ทอดไข่อยู่ไส
โอ้ต้มไข่
ต้มมันเม็ด
เปลี่ยนไฟผู้ใดมันจะใส่
มันอ่อนไม่
ก็เป็นสิ
น้ำมันน้อยเลย น้ำมันก้อนใหญ่มันก็เลยทอดบ่สุก
ฮะ
ทอดบ่สุกคัก มันสดเด้นั่น
อืม มันครับ
บ่มีเม็ด
เอาสิเลย เรียบร้อยครับ ขึ้นเตาเรียบร้อย
มาลูกเอ้ย
ปิดไว้ครับบัดนี้
มากินกินโทรศัพท์
รอเวลาสุก ยัง เอาเลยบ่ท่านนั่น
เอาละ
ยายสาบ่ไหวละเหมือนเดิม ไม่รอแล้ว
แล้วเฮ็ดกินอ่ะ
<laughs> เห็นแล้ว
หนึ่ง หนึ่งเฮ็ด
เออบ่มักได้เฮ็ด
กับข้าวเจ้าคือเก่า ใส่เพิ่นกินก่อน
กินหนึ่งเฮ็ด
ยังสิกินก่อนคือกันบ่
กินกบเขาบ่กินส่วนอื่นกินแต่ขาตุ๋ยเลย
ว้าย เว้าดีแท้
ก็นั่นล่ะเขาเลยมาถ่ากิน
เออดี
แม่นกินมันก็บ่อิ่มแหมขาตุ๋ย
สิกินแต่ขาตัวมันก็บ่อิ่มแล้ว
กันนั่นล่ะ ก็เลยบ่กิน อันนี้ยังร้อนๆเลย
โอ้อันนี้ก็แซ่บเพื่อนละนี่
อืม
แกงหน่อไม้ ตำแจ่ว เดี๋ยวไข่นี่ดิ ปีนี่กินกับหยังวะ ยังไงนี่นุกกินข้าวไหม
กินเลย
บ่กินบ่ บ่กิน
บ่
แม่
กินก่อนกินก่อน
ถ้ากินกบบ่ พละตัวพละตัวพอดีตกพละตัวพอดี ผู้ใดกินข้าวก่อนมาให้กินน้ำ ให้ให้กินอยู่เล็บ
ว่าว่ากินโต้ยอ่ะ
ให้ให้กินเล็บมันอยู่
อันนี้แห้งไก่ครับปลาก็ว่ากินโตก็ว่ากินกินได้ขาต้อยมันใหญ่ๆมัน
ไป ไปไกลๆ รอสันแล้วเฮาก็ได้ รอปิ้งกบสละตัว สิสุกง่ายเฮาบ่ล่ะนี่ อืม สวยงามอยู่
โอ้ยเขาหอนปิดทีเลย
แมงอีคิวไร เปิดแฟลชกินเลย <laughs> โอ้แมงก็นั่งยำมัมมาอยู่เนาะ <laughs> ซิมจะคำเนี่ย จะบ่ไหลจะบ่
กับอันนี้
ยืนแม่งตก
อืม ครับ <laughs> สุกเรียบร้อยครับ
อืม
อันนี้
พอดีเลย
พอดี ตัวมันได้การได้นั่น
ฮ้อนครับฮ้อน
ไปเรียบร้อย
เอาไว้นี่แหละ
ห้องกินได้บ่
อืมกินเลย
เอา
นั่นแหละ
อย่าแย้งม
มาไทยมาไทย
คือกบอยู่แหมก็กินกินน้ำกันนะ
า บอ
มากินสปีชีส์เดียวกัน
เออไม่กินเพื่อนกัน
นี่ นี่ฮะ
ไม่กินกันเอง
เอาให้หายตัวก็ได้เอา
โอ้ยสาขาไม่ต้องเอา
เนี่ย เอา นางงามจักรยานโลก
นี่ไม่เอียงเลย
ไป หอม
แก้ว
ชิมมันกันนะมันแซ่บบ่
เจียวเห็ดบ่
อันละกินเขา
หมดแล้วแก้ว
เจียวซื่อ
อิ่มแล้ว
อืมนี่เลย
แซ่บอยู่
แซ่บตัวกินยังมันแซ่บเนาะ
<laughs> อ่าน กินเลยกินเลย
กินแต่ตัวมันเนาะ
โอ้ยหัวยังเสียบ
อืม
หรือ
แล้วนั่นล่ะ
เรื่องไม่ได้ปะ
ปิ้งกบ จัดเลยเด้อตุยตุยเตเตจัดเลย
อืมหอนๆเลยนี่
อืม
ก่อนเงินกลับ
แม่น
อืม
ซิมก็สิซิมจากตุยคือกันล่ะทางนี้เพราะว่าปั่นไปกับยายซาแล้วครับ ฟังเสียงครับ อืม เพื่อจะบังเพื่อจะเป็นกบหน้าเนาะอืมแบบอ่ะ
อืมแบบ เดี๋ยวจะใช้เบ็ดมาเบิ่ง จะได้อีหลีสอด
หลายคนตัวตัวบนมือเสา
ตัว
อืมอะไรอ่ะ
อือหือ มันกรอบๆมันหอม อืมแบบ ปิ้งกบ อืม มาอยู่บ่
มา
คนละตัวพอดี
อืมแซ่บๆเลย
ปิดแฟลชไปครับเดี๋ยวพอมันแสบตา
ยายมันเกิด
ครับ
ใช่ปะ
อันนี้กบบ่
แซ่บก็แซ่บแซ่บอยู่ยัง
แม่แม่เขาตำแจ่วแซ่บเด้
เอามา
บักเพิ่งกินกบอยู่บ่
กินบ่เป็น
หึ
กินบ่เป็น
ต้องถามว่าบ่กินหยังเนี่ย
บ่กินได้ขี่บ่สีได้ปลั๊กไฟ อืม ตายหิวไม่ทางเดียวกัน
อืม อืม
พูดละตัวพูดละตัวพูดพูด เอาตัวนี้บ่มีตัวนะ พูดดิตัวมีตัวอ่ะ
ตัวบ่แซ่บเลย
ฮะ
ตัวบ่แซ่บบ่สุหัวแน่นอนเกิด
หัวมันแซ่บเลย
ว่าก็ดูขัง
นั่นบ่
เออ
ตอนแรกให้มักตัวอีกเอื้อนเนี่ยยังไง
อืมอันนี้มักพิเศษนี่
<laughs> โอ้ย
ฮะ
เรื่องกินไหม
กบเลี้ยงนี่เป็นไงก็ได้การอยู่เลยเนาะ พอใส่ได้พอใส่ได้อยู่
ใช่ใช่ ถ้าปิ้งอ่ะหาย
อืมปิ่งไข่อยู่เราไปอ้อมไป
แต่ว่าเฮ็ดแนวอื่นบ่อันนี้บ่
บ่ เดี๋ยวไปไหนข้าอยาก เรื่องต้องกินน้ำ
ทำเลี้ยงบ่
อืม น้ำเจียวเขา ก็
เคยซื้อมาปิ้งแล้วกับไปอามปีปีก่อน
ไม่ได้บ่กินน้ำ
ช่วงงานศาล
ว่าสิเลี้ยงกบแดงซึ่งนี่ ผู้เฒ่าเขาเจ้าได้ปะ คิดดีๆกบมันมากับงูเลยว่าซั่นอยู่ในป่าบัดนี้
บ่ เลี้ยงได้อยู่ อย่าไปเสียมันนั่น
บ่อ้อมดีบ่เอา
อ้อมแยงเนาะ
อืมต้องอ้อมไปดี
ไม่เขาได้เลยเราด่างกักไว้ข้างนอกอีกมาก็เสร็จแล้วตัว
สิได้ไปเฮ็ดเถียงนาน้อย คันแม่นสิเฮ็ดอีหลีก็สิเอาตะขี้เอาเถียงตัวนี้เอาลงไปข้างใต้พู้นนะ
บ่ยเฮ็ดใหม่
ไปยัง
ไม่ยากดอกต้องเฮ็ดใหม่
เอาไปใต้เถียง
ฮะเอาไปอ้อมเฮ็ดเป็นนาน้อยอยู่พู้น
ไว้มีอุปกรณ์เห็นบ่มีเตาเฮ็ดข้าวหยอง
ไม่งานได้สิ
อืมบ่ไข่อยู่ไข่กว่าแนวอื่นอยู่ปิ้ง
อืมฮ้อนอยู่ตัวนี้
ยายสายเราเป็นลูก มันนายฮ้อยเนาะ บ่าวเขาจะมาขอเพิ่นเด้
อืม
นอนไข่เนาะ ใส่อ้ายเพิ่นมา ถามเนาะ เอาอยู่บ่ เอาก็เอาเหรอ
อืม
ไอ้ซ้ำนี่ครับ ให้หมื่นสองเนาะเขามาว่ามันแม่นดอกว่ามันก็บอกบอกก็บอกตัว
ก็จะเป็นเส้นนั่นจ้ะบอกก็บ่เอาจ้ะ แม่นอยู่บ่
หมื่นสองมาไงสามแสน
มันสองวันเลยครับอย่างนี้
ตัวต่อดู
ว่างหามือเนาะเนาะหามือไม่ไม่เรื่องไปแจ้งมา
สมัยตะกี้โว้หาเงิน
โอ้หาเงินแต่เก่า
จะ จะไปว่าแต่เขาเอาเอาเดี๋ยวนี้จ้ะ
มันนี่เรียกผู้บ่าวเพิ่นทุกมันลูกแม่ห้อยคือกันนะไปขอ
เพิ่นมีรูปฝรั่งเด้เพิ่นเคยเปิดให้ข้อยเบิ่งอยู่
เนาะ
ฝรั่งมาจีบมันน่ะ
สมัยก่อนเนาะ
เกือบบ่ได้เกิดสูมันน่ะ
<laughs> ไม่ได้เกิดดีๆแล้ว
เอ้าแล้วพ่อเดี๋ยวพ่อขอมันจักบาท
เดี๋ยวต้องทิมเรื่องขอเรื่องแต่งกันซะก่อนถ้าคิดว่าจะอยู่นำกันจริงๆ
นี่
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลิกกันเพราะว่าขอกันแต่งกัน
อืม
พ่อแม่ทั้งสองฝั่งได้มาเจอกันแล้ว แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายนี่ ทุกคนในประเทศไทยนี่ต้องมีหนี้
อืม
สิหาใส่ฝั่งไหน หรือสิหาใส่ทั้งสองฝั่ง อ่า ปัญหานี่คูณสอง ถ้าบ่หนักแน่นจริงๆนี่ปะ
มันคือบอกว่าเหงาจ้ะ
ฝรั่งก็จันเด้อจันไม่กันไปเที่ยวเนาะเรื่องโอ้บ่าวฝรั่งเหรอ ได้ลูกก็ได้ตอนนั้น เรื่องไม่แล้ว ลำบากเนาะ แล้วก็ไปหนีป้าว่าไปสองเทื่อหมดเด้อ นอนอยู่หน้า กับงา แบกของไม่ เทะเทะแบบแล้วก็
เกือบมึงบ่ได้เกิดต้องบอกให้
กูเกิดแล้วแต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นหนีเด้น่ะ
จะได้เป็นลูกฝรั่ง
บ่ได้กินกูบ่ได้กินนมพร้อมแม่นบ่
แล้วก็ไปบ่รอดแล้วก็กลับมาคือเก่า มันแต่ของไม่
กู
ความหักกับมาตะ
บ่ได้กินนมแม่เนาะ
บ่ได้อมตะเด้อคือคือมันลำบาก
อืมนั่นแหละ
มันถูก
สมัยก่อนเนาะ
อืม
ว่าจะเตาอืมขายเคฟได้แต่เก่าเป็นขี่ม้าสายขาย
โตเกียว
เออตอนเดียวนั่งนั้นเนาะ กินน้ำย้ายราแก้วละบาทแก้วละสามบาท
ไม่เท่าบ่ ต้องหื้อถึงของดาบใช่พ่อ พูดละ
ฮือเฮ็ดหยังวะ
สร้างบ่เคย
กวน
บ่ได้หือธรรมดา
กวนตีนได้อีเบอีเบคันว่าสั่งไว้เนี่ยโอ้ในการได้เรา
ไม่บอกดีเออบ่ได้กินว่าเขา
มันนวดเขาเด้อ
อืมมันมีหยัง มันมามันแล้ว
ไอ้นี่พอได้หน่อยๆเห็นอยู่ ดึกก้อนหินใส่ขั้วขาขั้วขาคือลังสีโคร ดึกก้อนหินใส่กัน
แต่สุดท้ายแล้วก็ มันอยู่ผีอ่ะแล้วก็ มาเฮาเฮาดีนั่นจังซี่แล้วก็มาอยู่นำนั่นล่ะ ไม่ใช่พูดกันเลย อ่าแล้วปวดปวด
อีโพเรายังแน่นอน
อืม แล้วไป อันเพื่อล็อกก็ยัง
<laughs> แพงแล้วจะจะมาทำแกงทำไม
ปีเตอร์บ่
บ่ค่อยมีรสชาติปานใด
ปีเตอร์บ่แซ่บใช่ปะ
บ้า
แซ่บแหละ
นัวปานนั้นแหละ
ว่าเราใส่อัน น้องเมียใส่หน้าไข่เป็นเพิ่นเป็นสาวเนาะ เอาเจ้าขาเนี่ยต้องปูตะเกาเนาะเอาไปส่ง อืมให้หมากินยังดีกว่าผม
บอกได้ลูกเคยบ่
เออ
อดีตครับ สมัยเป็นเคยไหมดิ โอ้ยอีเบแล้วโอ้ยอีเบจมหักเด้อ
แก้สิ
โอ้ย
ไม่ได้แก้
คัก
หื้อสินกองดาก
อ๋อ
บ่ได้นุ่งเกงในเนาะ
โอ้ยอีเบจมหักเลยเห็นแต่หน่อยๆ
แล้วเขาก็บ่เครียดเลยล่ะ
ครับผม กินข้าวแซ่บๆเว้านัวหัวม่วนสมัยตะกี้
เขาก็บ่มีอีหลีก็ความทุกข์เนาะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม